ต้องตรวจวัดระดับวิตามินก่อนกินวิตามินจริงไหม จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เดี๋ยวนี้ค่ะ ก็จะมีคนพูดใช่ไหมว่า เอ้ย ก่อนที่เราจะกินอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่อะเราไปตรวจวัดระดับก่อนดีไหม เราจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรแน่ จะได้ทำอาหารเสริมสูตรเฉพาะสำหรับตัวเราเองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คำตอบก็คือจริงๆทำแบบนั้นน่ะโหมันดีที่สุดเลยอยู่แล้ว มันเป็นเหมือนกับในอุดมคติเลยที่แบบสามารถแบบถ้าทำได้เนี่ยอันเนี้ยดีเลย ถ้าเรามีกำลังทรัพย์ มีอะไรที่จะแบบจับจ่ายได้แบบนี้ค่ะ เราก็อาจจะทำแบบนี้มันก็จะชัวร์กับตัวเราใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะไม่ได้มีกำลังทรัพย์เบอร์นั้น แล้วค่าตรวจแต่ละอย่างเนี่ยเอาจริงๆมันแพงมากๆเลย บางทีแบบอาจจะเป็นหมื่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะต้องจ่ายเงินโดยใช้เหตุสู้เอาเงินหลักหมื่นหรือหลักพันปลายๆแบบนี้ค่ะ มาใช้กับการซื้อวิตามินไปเลย เพราะว่าอะไรทำไมถึงพูดแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามั่วนะคะ แต่ว่ามันมีการวิจัยมาค่ะ ในเมืองไทยเนี่ย คนส่วนใหญ่อะค่ะ คือวิจัยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ ว่าขาดวิตามินกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินง่ายๆ วิตามินซีก็ขาดนะคะ วิตามินอี ตัวแร่ธาตุพวกซิงค์พวกนี้ก็ขาด โฟลิกแบบนี้ก็ขาด เพราะฉะนั้นคือมันมีวิจัยแบบเยอะมากๆ แล้วก็อย่างวิตามินดีแบบนี้ค่ะ ก็ขาดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ค่ะ E ก็ขาด คือจริงๆมันขาดหลายตัวมากๆ แล้วไม่ใช่ว่าขาดแค่แบบใครคนใดคนหนึ่ง แต่ดูกี่คนก็ขาดเกือบทุกคน แล้วก็ขาดทุกช่วงอายุด้วยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นบางครั้งอะค่ะ การที่เรารู้ว่า เอ้ย เรากินไม่ดี เรากินไม่ได้ เราเสริมไปเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งตรวจว่า เอ้ย ตรวจเพื่อให้รู้ว่า เอ้ย เราไม่มีจริงๆด้วย แล้วเราก็ค่อยไปกิน มันก็เหมือนเสียเงินไปเปล่าๆนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใคร afford ไหว ใครรู้สึกว่า เอ้ย โอเคได้นะอะไรแบบนี้ค่ะ เราอยากทำอยากลองดู ก็ ก็ตรวจได้ อันนี้ก็คืออุดมคติตรวจเลยดีที่สุดแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ค่ะ เป็นทริคง่ายๆที่เราอาจจะใช้วิธีทานไปเลยในตัวที่รู้อยู่แล้วว่าคนมีแนวโน้มขาดแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องไปตรวจก่อนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สาระดีๆแบบนี้ค่ะ สามารถติดตามที่ช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คได้เลยนะคะ มีสาระดีๆมาให้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ